สวัสดีครับ ผมโอครับ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมมาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นนะฮะและวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารีวิวรถก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในอีกสักครู่กันฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถมาสด้าสามรุ่น หนึ่งร้อย ปีนะครับแคมเปญพิเศษของคันนี้เลยนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับและคันนี้มีของแถมพิเศษอะไรอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมกันครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรุ่นพิเศษรุ่น หนึ่งร้อย ปีรุ่น Limited Edition นะฮะสิ่งที่จะแตกต่างกับ รุ่นก่อนๆนะครับหรือว่ารุ่นปกติเนี่ยฟังก์ชันหลายฟังก์ชันมากนะครับหรือหลายออปชันมากอุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีการแตกต่างกันไปนะฮะอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะเห็นภายนอกเลยนะครับล้อนะฮะคันนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเปลี่ยนจากสีเงินนะฮะมาเป็นสีดำพร้อมกระดุมแม็กนะครับเป็นสีแดงพร้อมกับแผ่นเพจบ่งบอกถึงรุ่น หนึ่งร้อย ปีครับนี่คือแผ่นเพจรุ่น หนึ่งร้อย ปีและภายในนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูกันฮะสำหรับภายในนะฮะภายในรู้รู้กันอยู่แล้วนะฮะคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ปีด้านในจะเป็นสีแดงบาร์เทนดี้นะฮะ ซึ่ง เป็นสีพิเศษเฉพาะอยู่ในรุ่น หนึ่งร้อย ปีของทาง Mazda เท่านั้นนะฮะและสังเกตว่านะครับแผงเดชบอร์ดนะครับหรือว่าบริเวณแผง ขอบประตูนะครับทั้งสี่บาน จะเป็นหนังสีขาวนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวและที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับสังเกตได้เลยเราจะมีเครื่องเสียงโบสมาให้นะครับนี่คือสิ่งที่พิเศษสุดของรุ่นท็อปและที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น หนึ่งร้อย ปีเท่านั้นนี่ก็คือซันรูฟนะครับ ซึ่งราคานะครับแตกต่างกันแค่นิดเดียวแต่ออปชันที่ได้มานะครับถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะกับรุ่นปกติถือว่าใครที่ได้เป็นเจ้าของนะครับนอกจากความเป็น Limited Edition ของรุ่น หนึ่งร้อย ปีแล้วยังได้ฟังก์ชันสุดคุ้มไปอีกนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันนะฮะและสำหรับคันนี้นะครับพิเศษเลยสำหรับลูกค้าคันนี้ request ออกมาบอกว่าอยากได้ในส่วนของคันรอยบริเวณ piano black นะครับบริเวณเสา A และเสา B อันนี้ผมก็แถมให้นะครับรอบคันเลยนะฮะ และถัดมานะครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายสำหรับคันนี้นะครับพอเปิดขึ้นมานะฮะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายปริมาตรค่อนข้างกว้างนะครับ และพิเศษไปมากกว่านั้นเบาะสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มปริมาตรในการเก็บของได้อีกและที่สำคัญนะครับระบบความปลอดภัยของด้านหลังมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับหกจุดด้วยกันพร้อมกับกล้องรอบคันที่พิเศษมาให้นะฮะในรุ่นท็อปหรือรุ่นพิเศษ หนึ่งร้อย ปีนะฮะนี่คือในส่วนของความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นปกติคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูเพิ่มนะฮะในส่วนของด้านของแถมของคันนี้นะครับพิเศษสุดเลยแน่นอนครับประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมอีกมากมายว่าจะเป็นค่าจดทะเบียนนะครับและที่สำคัญคันนี้ท่านจะเห็นได้ว่าฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเกรดพิเศษนะครับที่ติดให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเกรดเซรามิก black carbon ซึ่งเป็นยี่ห้อ ที่คนไทยนะครับหลาย ๆ ท่านคุ้นกันดีนะฮะรุ่นพิเศษด้วยนะครับที่ติดให้มาในคันนี้ ความเข้มของคันนี้ก็คือบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่คือความพิเศษของรถคันนี้นะครับและอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสัมผัสตัวจริงนะครับต้องการทดลองขับเจ้า All New Mazda สาม หรือรถทุกรุ่นของทาง Mazda ที่วางจำหน่ายอยู่นะครับ ขอเชิญได้ที่โชว์รูม Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะครับ หรือติดต่อผ่านผมเพจ Pro Mazda by O เบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ สาม สอง หก ศูนย์ นะครับ หรือ Line แอดนะครับ Pro Mazda underscore by o นะครับ นี่คือช่องทางที่ผมกับทุกท่านจะได้สนิทกันยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมครับ เลือก Mazda เลือก PIJITPHET ครับ ขอบคุณครับ